ครับผมวันนี้ผมจะขับรถยาวนานที่สุดในปัตตภีนะผมครับผมจะขับรถยาวนานให้ดูแล้วกัน ครับผมไปดูกันเลยคลิปนี้ กราบสวัสดีครับผมผมพบกับ เจ เอ็ม Moto Channel นะครับผม ก็วันนี้ไม่มีอะไรเล่นมาขับรถเล่นนะครับผมวันนี้ วันนี้วันวันนี้ผมก็ยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับ เจ เอส เอ็ม Moto Channel เลยนะครับผมคงจะเห็นชื่อคลิปกันแล้วนะครับผมวันนี้ผมจะขับรถยาวนานที่สุดในปัตตภีนะผม เคยคุณเคยขับรถนานแค่ไหนครับผมผมถามแค่นี้คุณเคยขับรถนานแค่ไหนครับผม ผมแบบ โอ้ไม่อยากจะคุยอะผมจะขับรถนานยาวนานให้ดูแล้วกันครับผม ก็นี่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 ครับผมผมจะขับรถยาวนานให้ดูแล้วกัน ครับผมไปดูกันเลยคลิปนี้เฮ้ยไม่ใช่ดูดิฟังดีกว่ามั้ง <laughs> ผมจะหลอกมันคลิป top speed แน่เลย ก็ครับผม ก็ผมจะเล่าประวัติเดี๋ยวใช่ดิประวัติดิ เล่าภายในอดีตที่ผมเคยไปออกทริปมานะครับผมไปออกทริปแบบไปออกทริปนะครับผม วันนั้นผมจำได้เลยผมขี่ mslaz ครับผมไป ที่จังหวัดชลบุรีไปเที่ยวจังหวัดชลบุรีครับผมขี่จากบุรีรัมย์อ่ะอำเภอนางรองบ้านผมไปชลบุรีตามแผนที่นี่เลยครับผม ตาม Google Map นี่แหละ ก็ ตอนนั้นผมได้นอนอยู่ครับวันวัน วันเสาร์นี่แหละวันเสาร์ผมเลิกงานแล้วผมกลับไปบ้านผมก็ กินน้ำมันตูมนิดหน่อยครับผมนอน สักประมาณห้าทุ่มครับผมมีน้องคนหนึ่ง ทักมาหาผม เขาขี่ r15 ทักมาผมพี่เจ เออพรุ่งนี้ไปชลบุรีไหม เออไปตอนไหนอู้แม่สาวน้อยไปตอนไหนไปตีห้าพี่ว่ะผมก็โอเคตกลงไปเอาตอบแบบผมก็พูดง่ายอ่ะ ตอบแบบไม่คิดน่ะ ไปว่ะไปก็ไปครับผมก็โอเคกับน้องว่าตีห้าเจอกันนะที่นั่นที่นี่นะสถานที่นะครับผมผมก็มานั่งคิดมานอนคิดอีกอ้าว ถ้ากูไปตีห้ากูจะกลับตอนไหนวะ เราก็ลืมคิดเนาะเราก็ตอบตกลงด้วยความที่เราอยากออกทริปอยากไปอ่ะปกติผมก็เป็นคนขับรถไกลๆอยู่แล้วบ่อยอยู่แล้วผมก็ชินอยู่นิดหน่อยแล้ว ก็อะไรครับผมถึงเวลาตีห้า ตีห้านะครับผมผมก็ออกจากบ้านมาเลยครับตีห้า ตีห้าก็ไปกันทั้งหมดสามคันครับ ผมคิดว่าจะไปเยอะกว่านี้ มี mslaz r15 ล้อเขียว แล้วก็เวฟร้อยสิบครับผม ที่ไปกันสามคัน ก็ออกจากบ้านประมาณหกโมงครับผม ไปกันผมออกจากบ้านตีห้าไปรวมถึงจุดรวมตัวนะหกโมง แล้วก็ขี่รถครับผม ใช้เวลาไปน่าจะถึงประมาณเก็บขี่หยุดน่าจะถึงประมาณเที่ยงหรือห้าโมงเช้าหรือบ่ายหนึ่งเนี่ยผมจำไม่ได้เหมือนกันครับผม ก็ขี่ไปเรื่อยๆนะขี่หยุดๆนะครับแบบแบบเหมือนพวกแบบขี้เกียจไปอ่ะ <laughs> ไปเรื่อยเวฟร้อยสิบก็ไปไม่น่าไทยเท่าไหร่ครับผมก็ไม่ได้นอนนะครับผมตีห้าถึง นั่นแหละครับผมแล้วคราวนี้ก็อยู่เที่ยวกันครับผม คราวนี้ก็เที่ยวก็ใช้เวลาอยู่ในนั้นแหละครับเที่ยวนั่นเที่ยวนี่ขี่รถเล่นกันครับผมผมก็ไปไปเที่ยวนั่นเที่ยวนี่ผมขี่มอเตอร์ไซค์ไปไปล้างรถกับน้องคนที่ไปด้วย r15 ครับผม คราวนี้ผมก็เลยขี่รถกันไปเรื่อยๆก็ขี่รถนะจนถึงเวลาค่ำค่ำก็ยังเล่นอยู่ครับยังเฉยเมยครับผม อยากพอถึงเวลาจะกลับครับจริงๆคุยกันไว้แค่คุยกันไว้ก็สักประมาณสองทุ่มสามทุ่มหรือไม่ก็สี่ห้าโมงเย็นก็จะพากันกลับแล้ว พอถึงเวลาจริงๆครับ กลับกันตีหนึ่งครับผม ตีหนึ่งครับผมไม่ได้นอนนะทั้งวันเที่ยวทั้งวันแล้วก็ไม่ได้นอนครับผมกลับบ้านกันตีหนึ่งผมขับรถกันตีหนึ่งครับผม ผมกับเอ่อส่วนรถรถร้อยสิบนั่นเขาเขามีรถยนต์ครับผมครับก็มีรถยนต์พวกผมก็ใจรักเนาะก็ขี่ยอมขี่มอเตอร์ไซค์ครับผมก็อัดมาเลยครับผมวิ่งประมาณร้อยยี่สิบเส้น เส้นชลบุรีเส้น เส้นปราจีนเส้นเอ่อเขาหินซ้อนเอ้ยไม่ใช่เส้นตาพระยาครับผม เขาเรียกเส้นอะไรอรัญญประเทศสระแก้วนะครับวิ่งกันเลยครับผม พอมาถึงสักประมาณเขาหินซ้อนเกิดอุบัติเหตุขึ้นมาครับผม r15 เกิดอาการ แบตหมด สตาร์ทไม่ติด เป็นอะไรไม่รู้ครับแต่ว่าตอนที่แรกพวกผมไม่รู้ว่ามันเป็นอะไร แต่ว่ามันก็ยังขับได้ขับมาเรื่อยๆเรื่อยๆจนมาถึงวัฒนานครครับผมมุ้ยดิ ก็มันเกือบถึงวัฒนานครมันก็ดับแล้วมันจะสตาร์ทไม่ติดครับ แล้วพวกผมก็ยันกันมา ผ่านป้อมตำรวจผ่านป้อมตำรวจเสร็จปั๊บยันกันมาอีกกำลังจะทำความเร็วครับ ที่ไหนได้ รถเกี่ยวกันล้มครับ mslaz ผมล้ม แต่ไม่เป็นอะไรมากคนก็บาดเจ็บนิดหน่อยไม่เป็นอะไรมากครับผม นั่นละ สักพักก็มาต่อครับถีบกันมาต่อพอมาถึงช่วงวัฒนานครได้มีพี่รถกระบะใจดีครับผมให้ยืมหกเหลี่ยมเปลี่ยนแบตเพื่อเอาแบต r15 ผมให้แบต r15 ใส่รถผมแล้วรถผมใส่แบต r15 ปรากฏว่าใช้ได้ครับรถแบตหมด หัวฉีดไม่ทำงานมันเลยเข็นกระตุกไม่ได้โอ้โห แล้วจากนั้นก็มันแหละครับผมมาเปลี่ยนแบตกันช่วงหกโมงเย็นโอ้ยหกโมงเช้าตรง ตรงวัฒนานครครับแล้วขับจากวัฒนานคร มาต่อที่จนถึงบุรีรัมย์อ่ะมันถึงที่ทำงานผมอะในวันจันทร์นะครับผมวันจันทร์ ไปกันเย็นวัน ไปกันเช้าวันอาทิตย์ ตีห้ากลับมาวันจันทร์นะครับผมโอ้โหทุลักทุเลกันมากครับผมไป โอ้ลืมลืมลืมไปแบบทริปแบบไม่ได้ตั้งใจเป็นทริปครับผมไป ทุลักทุเลมากขับรถ โอ้ r15 กับแบตหมดทีบรถก็มาผมมาถึงบ้านประมาณสองโมงเช้ามั้ง สองโมงสามโมงสามโมงเช้านี่นะครับผม เป็นการขับรถที่ทรหดอดทนมากครับผม ขับตั้งแต่ตีห้าของอีกวันหนึ่ง มาถึงอีกสองโมงเช้าครับผม ของอีกวันหนึ่งนี่คือการขับรถยาวนานแบบไม่ได้นอนนะครับไม่นอน ออกตีหนึ่งจากชลบุรี ไม่นอนครับผมขับอย่างเดียวขับมอเตอร์ไซค์อย่างเดียว สามคนโอ้ตอนนั้นโอ้รถทั้งถนนมีอยู่สองคันสามคันนี่แหละครับผมโอ้ขับมา อัดใส่กันเลยร้อยยี่ตลอดทางอะเมามันกันมากแล้วก็มามา fail ตรงที่ r15 เสียนิดหน่อยก็ไม่ได้โทษกันครับก็ไปด้วยกัน มาด้วยกันเนาะเลือดสุพรรณนี่ครับผมการออกทริปที่แบบ ยังไงอะไม่ได้เตรียมตัวคือแบบนัดกันก็ออกเลยอะนี่ครับมันทำให้ มันจะทำให้เรา ยังไงล่ะทริปมันไม่สมบูรณ์นะครับอย่างเช่น เห็นไหม r15 เสียเพราะว่าบางทีน้องเขาอาจจะไม่ได้เช็คแบตเช็คเช็คสภาพรถก่อนไปไงครับผมว่ารถมันอยู่ในสภาพที่เราใช้งานได้ดีไหมอย่างนี้นะครับผม พวกผมก็พากันไปยังอุตส่าห์พากันไปนะ พากันไป <laughs> ไปแบบโอ้โหไม่รู้อีหนูอีเหน่ครับไปไปกันขับรถไปเที่ยวกันโอ้ยสนุกแต่ถามว่ามันสนุกไหมมันสนุกมากเลยนะครับผม แต่มันก็เมื่อยอะ แล้วพอกลับมาสองโมงเช้าผมมาถึงบ้านผมยังต้องไปทำงานต่อนะครับผม ผมก็ทำงานต่อถึงห้าโมงเย็นนะ ไม่นอนแล้วก็ห้าโมงเย็นเลิกงานมากินน้ำมะตูมอีกถึงอีกสองทุ่มผมถึงจะได้นอนนะถือว่าเป็นวันที่ผมอึดมากนะทำงานโรงงานผมก็ไม่อึดขนาดนี้นะ ปกติขับรถอย่างเดียวก็เหนื่อยหมายแล้วนี่แบบ ทั้งขับรถทั้งแบบโอ้โหอดอดนอนอะนะครับผมเป็นประสบการณ์ ในชีวิตของผมที่แบบไปออกทริปแล้วมันแบบทุลักทุเลที่สุดเท่าที่เคยไปออกมา แต่ถ้าผมไปออกทริปผมจะไปออกกับพวกที่สนิทนะ มีบางคนโอ้ซีซีเยอะกว่าผมมากเลยตอนนั้นนะช่วงนั้นนะมีมีครับผมชอบแล้วก็ยังไงนะผมก็จะว่าอะไรนะชอบมาขิงใส่ผมว่ามีรถแค่นี้ มันจะไปไหนได้อะไรเงี้ยผมไปเลยลุยอย่างเดียวครับผมผมสายลุยเนาะตอนนั้นเนาะ <laughs> mslaz นะโอ้สุดยอดมากเลยตอนนั้น ก็นี่นะครับเป็นประสบการณ์อย่างหนึ่งของผมที่ได้ไปออกทริปแล้วรู้สึกว่ามันมีความสุขนะ ไปกันไม่กี่คันหรอกแต่ว่าแบบ ขอคนที่แบบ รู้ใจกันสักหน่อยเนาะ อย่างเงี้ย แล้วมันจะแบบมันจะมีความสุขนะไปกับคนรู้ใจกันนิดหน่อยนะ หรือไม่ก็บางทีเขามีมิตตรง meeting นี่ผมก็ไปนะนั่งกินน้ำมะตูมเย็นๆพอมีแรง ครับผมก็ถ้าชอบคลิปนี้ที่ผมเล่าเรื่องราวเกี่ยวกับชีวิตผมก็กดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ผมด้วยนะครับผมรักในหลวงห่วงลูกหลานร่วมกันต้านยาเสพติดนะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ ไปก่อนครับผมก็เดี๋ยวจะมีถ้ามีอะไรใหม่เดี๋ยวจะถ่ายเพิ่มกันอยู่ครับผมก็แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับผม
Yeah. I don't believe in destiny. I just do what's best for me. Don't listen to my enemies, they're just full of jealousy. Yeah, this legacy, you gon' see what's left of me. You gon' see success in me. You ain't seen the rest of me. I just wanna be the best at what I know. Better than the rest, just watch.